สวัสดีจ้ามาพบกับจุ๋มกับสิ่งลี้ลับ นี่คือสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ กับลูกศิษย์ของเพิ่น ลูกศิษย์ของเพิ่นก็มี อยู่คนสนิทอยู่สอง คนเด้อจ้ะ หนึ่งก็คือหลวงปู่พ่านขาว ผู้ที่สองก็คือ พ่อปู่ฤาษีมุนีศรีแสงเพชรเด้อจ้ะ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็เป็นผู้ถ่ายทอดวิชา ให้ทุกๆอย่างเด้อจ้ะนี่คือสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งที่สองของเพิ่นเด้อจ้ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็มี เมืองลับแล อีกหม่องหนึ่งเด้อจ้ะนี่คือสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งที่สอง ของพระอาจารย์ และลูกศิษย์ ซึ่งพาพี่เพียงน้องพ่อพ่อแม่มาเบิ่งกันเด้อจ้ะ เพิ่นจะมาเฉพาะ วันพระเด้อจ้ะณขณะนี้พระอาจารย์ หรือ หลวงปู่ของเรากำลัง ย่างมาเด้อจ้ะ กราบนมัสการจ้าหลวงปู่
อันนี้มันเออเจริญพรโยม อันสถานที่นี้เป็นที่สัมปะกังเป็น ที่รับแลแม่หมายอยู่สมัยสมัยเก่าสมัยนี้ก็ยังมีอยู่
จ้า
ตอนนี้ก็อาตมาก็เลยมา เอ่อจำศีลอยู่ตรงนี้ ได้ปีสองปีแล้วล่ะ
จ้า
ทีนี้ก็กะว่าจะ อ่ายกย้ายไปที่อื่นแต่เที่ยวมาดูอยู่
จ้าขณะนี้ให้เบิ่งจากด้านหลังเพิ่นเด้อจ้าเพิ่นเพิ่นจะพร้อมเปิดเผยใบหน้า
เออก็ รุ่นนี้ก็เป็นรับแลแม่หมายก็ อ่าเวลาตอนกลางคืนมันก็ ออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่ แล้วก็
จ้า
เรื่องโชคเรื่องลาภมันก็ทยอยมาให้เรื่อยๆ อากาว่าสิเฮ็ดเป็นวัดแต่ว่า รับแลใหม่ๆเขาบ่ให้เฮ็ด เขาก็เลยให้เฮ็ดเป็นที่พักสงฆ์เป็นที่ปฏิบัติธรรม อยู่สัมปะกังไอ้สัมปะกังนี่ลงไปนี่ละนี่ เป็นโดมเก่า
ด้านนั้นที่จ้าหลวงปู่
อ่ามันเป็นโดมเก่า แล้วนั่นก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิมาไทยเอาให้โยมมาไทยเอาเรื่อยๆเอา
จ้าเวลาปฏิบัติธรรมก็ขออนุญาตหลวงปู่มาถ่ายในเด้อจ้า
ได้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  มาถ่ายรถ
ซึ่งลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ก็มี หลวงเอ่อพ่อปู่พานขาวกับ เอ่อปู่ฤาษีมุนีศรีแสงเพชรเนาะจ้าที่เป็น
แม่น ผู้ปฏิบัติผู้ประถากอยู่นี่
จ้า
มีฤาษี มณีแสงเพชร
จ้า
นี่ก็ เที่ยวมาเรื่อยๆมาปฏิบัติเรื่อยๆวันพระวันศีลก็มาแต่ช่วงนี้อยากค้างเลยจักหน่อย ในนับพรรษาออกพรรษาแล้วก็สิมาปฏิบัติประจำ มาเฮ็ดประจำ อาจารย์ก็ ไอ้ เอฟ ซี ก็อยาก ได้นั่นก็ มาเรื่อยๆ เบิ่งเรื่อยๆก็ได้
จ้า
เพราะว่าคันออกพรรษาเป็นเพิ่นให้โชคให้ลาภในพรรษาเพิ่นบ่ค่อยได้ให้ ออกพรรษาเป็นโชคลาภหลายคนอยู่
จ้าก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมี แต่ผู้ลำลำรวยๆนะจ้า
ญาติโยมตามสบาย
ได้มาสร้างมาแปลงนำพัน หลวงปู่เพิ่นจ้า สำหรับคลิปคลิปนี้จุ๋มกับสิ่งลี้ลับก็ขอจบเพียงแค่นี้กดติดตามกดแชร์ ให้กับจุ๋มกับสิ่งลี้ลับ สำหรับคลิปคลิปนี้สวัสดีจ้า